กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ของการสู้รบนะครับในยูเครนนะครับด้วยอาวุธนะสมัยใหม่นะของทางรัสเซียนะครับ ก็มีข่าวว่านะบรรดาเรือรบรัสเซียนะครับ ก็เตรียมประจำการนะติดตั้งจรวดขีปนาวุธZirconนะครับสำหรับอัตราเร็วที่เทียบกันไม่ได้นะครับ มาดูเนื้อหาข่าวชิ้นนี้เป็นอย่างไรนะครับ ว่าเรือ สู้รบของรัสเซียเนี่ย กำลังประจำการนะZirconนะครับนะในทุกระดับชั้นทีเดียวนะครับ ปูตินนะครับจะติดตั้งจรวดขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลกนะครับให้กับกองเรือรบของรัสเซียนะครับ โดยกองเรือรบใหม่สุดเนี่ยนะครับของรัสเซียก็จะอวดโชว์อัตราเร็วที่เปรียบเทียบไม่ได้นะครับด้วยจรวดZircon โดยจรวดZirconนะครับที่จะยกระดับขีดความสามารถนะครับการรุกของรัสเซียท่ามกลางสงครามยูเครน โดยรัสเซียนะครับได้จัดวางเพื่อเสริมกำลังนะครับทางทะเลของพวกเขาด้วยบรรดาจรวดขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับZirconบนกองเรือใหม่ โดยบรรดาเรือฟริเกตและเรือชั้นลาดตระเวนของกองทัพเรือรัสเซียรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับจะถูกติดตั้งประจำการด้วยอาวุธZirconนะครับ โดยผู้บัญชาการของรัสเซียนะครับพลเรือเอกนิโคเรนะครับ เยฟมินอฟนะครับได้สร้างนะประกาศครั้งใหญ่นะครับในวันพฤหัสบดี อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเขาเงียบอยู่นะถึงจำนวนของเรือรบที่จะรับจรวดขีปนาวุธนั้น โดยข้อมูล Zircon นะครับของรัสเซียเนี่ยเป็นจรวดขีปนาวุธนะครับความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะที่เร็วที่สุดในโลก มันก่อร่างเป็นผลงานชิ้นโบแดงนะครับของอาวุธเหนือเสียงยิ่งยวดของรัสเซีย พวกมันเร็วกว่าจรวดขีปนาวุธต่อต้านเรือใดๆของรัสเซียนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดรวมถึงสิ่งที่ถูกใช้โดยทางเนโตประธานาธิบดีปูตินนะครับของรัสเซียกล่าวว่า Zircon เนี่ยสามารถโจมตีเป้าหมายต่างๆนะครับในพิสัยถึง 1,000 กิโลเมตรนะครับ Zircon นะครับสามารถโจมตีเป้าหมายนั้นๆในขณะที่บินอยู่ด้วยความเร็ว 9 เท่าเหนือความเร็วของเสียง นะครับอัตราเร็วของพวกมันเนี่ยมากกว่า 9 เท่านะครับเทียบกับจรวดขีปนาวุธโทมาฮอคและฮาพูนซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะต่ำกว่าความเร็วของเสียง จรวดขีปนาวุธนะครับสามารถโจมตีเรือบนผิวน้ำใดๆนับตั้งแต่เรือฟรีเกตนะครับไปถึงเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนหน้านี้ครับพลเรือเอกนะครับเยฟมินอฟเนี่ยได้กล่าวว่าสงครามยูเครนนั้นเนี่ยเป็นตัวชี้วัดความจำเป็นสำหรับรัสเซียที่ต้องเสริมกองทัพเรือของพวกเขาท่านนายพลนะครับนั้นเนี่ยได้โต้แย้งสำหรับทุกความคิดปรับปรุงใหม่ที่ดีที่สุดที่จะนะวางเข้าสู่การปฏิบัติด้วยความเร่งด่วน โดยผู้บัญชาการนะครับกองทัพเรือเปิดเผยว่ารัสเซียวางแผนที่จะเสริมขีดความสามารถต่างๆของการสร้างเรือท่ามกลางสงครามกองทัพเรือรัสเซียนะครับจะรับเรือต่างๆเรือรบและเรือสนับสนุน 44 ลำแค่ปีนี้ปีเดียวเลยนะครับ ปูตินยังได้ย้ำนะว่ายังได้วางแผนที่จะเสริมความเข้มแข็งของกองกำลังติดอาวุธต่อไปเป็นอยู่ในกลุ่มลำดับความสำคัญสูงสุดนอกเหนือไปจาก Zircon นะครับกองทัพเรือรัสเซียเนี่ยจะได้รับเรือดำน้ำนะครับชั้นโบลีและเรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นโบลีต่างๆพวกมันแต่ละลำนะครับถูกติดตั้งอุปกรณ์ด้วยจรวดขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM 16 ลูกเป็นส่วนหนึ่งนะครับของความพยายามต่างๆเหล่านี้ปูตินประกาศ การตัดสินใจนี้นะครับนะไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะทิ้งจรวดขีปนาวุธร่อนนะครับคาลิบแล้วก็โอนิกต่างๆบรรดาจรวดขีปนาวุธทั้งสองเหล่านั้นเนี่ยได้แสดงให้เห็นนะครับถึง ความ ไว้วางใจได้นะครับในระดับสูง โดยนายพลนะครับได้กล่าวนะครับว่าจรวดขีปนาวุธนะ P-800 โอนิกสามารถเดินทางที่อัตราเร็วสูงสุด 2,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโจมตีได้ไม่ว่าเป็นเรือรบในชั้นใดๆ มันยังสามารถล็อกเป้าหมายต่างๆของมันนะครับที่พิสัยไกลถึง 300 กิโลเมตรนะครับขึ้นอยู่กับเส้นทางของมันนะครับ เพราะนั้นนี่คือข่าวล่าสุดทางเทคโนโลยีนะครับว่าบรรดาเรือต่างๆที่รุ่นใหม่ของรัสเซียเนี่ยจะประจำการด้วยขีปนาวุธนะความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดZirconนะครับพร้อมโจมตีข้าศึกนั่นเองนะครับ จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่านี่คือพัฒนาการนะของทางด้านอาวุธ แล้วก็การเตรียมกองกำลังทางทัพเรือนะครับของทางรัสเซียนะครับ ก็พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ